สวัสดีครับ เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า facade สวยๆแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ใน Revit เนี่ยเขาสร้างกันได้อย่างไงนะครับ ใช้คำสั่งอะไรในการออกแบบสร้างโมเดลตัวนี้ขึ้นมาบ้าง ในวิดีโอนี้ครับ ผมก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาลองทำเวิร์กช็อปร่วมกันนะครับ ในการสร้าง facade ง่ายๆ ด้วยซอฟต์แวร์ Autodesk Revit กันนะครับ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มทำการเวิร์กช็อปนะครับ เราลองมาค้นหาไอเดียจากเว็บไซต์ BIMobject Thailand กันครับ ในส่วนของการค้นหานะครับ เราสามารถค้นหาได้หลากหลายวิธีการเลยนะครับ หนึ่งในนั้นคือการค้นหาด้วยคีย์เวิร์ดนะครับ ในการออกแบบเวิร์กช็อปครั้งนี้นะครับ เราจะออกแบบ facade ซึ่งอาจจะมุ่งไปทางการใช้ท่อเหล็กหรือว่าโครงสร้างเหล็กในการออกแบบนะครับ ผมอาจจะพิมพ์เข้าไปนะครับ ค้นหาว่าท่อเหล็กนะครับ เราจะเจออะไรบ้างนะครับ เราสามารถดูเป็นไอเดียได้ด้วยนะครับ เราสามารถใช้ฟิลเตอร์ทางด้านซ้ายนะครับในการค้นหาเพิ่มเติมได้อย่างเช่น เราอยากจะเลือกเป็นแบรนด์นะครับ แบรนด์อะไรบ้างนะ อย่างตัวนี้ครับผมจะลองเลือกเป็นตัว Pacific Pipe นะครับ เพราะว่ามีสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ให้เราดาวน์โหลดเนี่ยตั้ง ยี่สิบเก้า ตัวเยอะที่สุดเลยนะครับ ผมคลิกเข้าไปนะครับในส่วนของ Pacific Pipe เราก็จะเจอกับหน้าตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็เห็นว่ามีไอเดียนะครับการออกแบบ facade ดีไซน์สวยงามเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูรายละเอียดกันนะครับ ซึ่งทางแบรนด์ Pacific Pipe นะครับเป็นผู้นำการผลิตและก็การจัดจำหน่ายท่อเหล็กในประเทศไทยครับ มีทั้งท่อเหล็กงานโครงสร้าง ท่อเหล็กงานระบบนะครับ มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลย และก็ยังมีบริการ Steel Service Solution ครับที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับท่อเหล็กให้กับนักออกแบบทุกท่านครับ รวมไปจนถึงณตอนนี้ครับ BIMobject Collection Pacific Pipe ที่เป็นไอเดียเกี่ยวกับการนำท่อเหล็กมาออกแบบนั่นเองครับ เมื่อเราคลิกเพื่อเข้าดูรายละเอียดนะครับ เราก็จะเจอกับ Collection ทั้งหมด สิบ รูปแบบด้วยกันนะครับ มีทั้งการออกแบบ Partition นะครับ การออกแบบ facade ซึ่งก็จะเป็นงาน Collection ทั้งภายในและภายนอกนะครับ รวมถึง Steel Service Solution ด้วย ที่พร้อมให้นักออกแบบนะครับ สร้างสรรค์ผลงานจากท่อเหล็กด้วยวัสดุของ Pacific Pipe นะครับ เราสามารถทำการดาวน์โหลดเข้าไปดูแล้วก็เป็นไอเดียในการออกแบบของเราได้ด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าในแต่ละ Collection เนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ แล้วเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานออกแบบของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกครับ ผมเข้าไปดูเป็นตัวอย่างนะครับ จะเป็นตัว Collection แบบ Double Skin Geometry Facade นะครับ จะเป็น facade ใน Type ของ Commercial Building นะครับ เป็นฟังก์ชันแบบ Exterior Facade เลยเขาก็จะมีรายละเอียดตัว Concept อธิบายให้เราด้วยนะครับ รวมไปจนถึงการแนะนำนะครับ Product ที่ใช้ในการออกแบบนะครับ อย่างตัวนี้เป็นท่อเหล็กรูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตามมาตรฐาน ที เอ็ม แซด หรือว่ามอกหนึ่งศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับ นะครับตัวนี้ก็ข้อมูลครบถ้วนพร้อมเป็น ไอ ดี ให้เรานะครับ ผมลองทำการดาวน์โหลดนะครับ คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด จะมีแถบด้านขวาแสดงขึ้นมา เราเลือกซอฟต์แวร์ที่เราต้องการครับ มีทั้ง SketchUp แล้วก็ตัว Revit นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยผมใช้เป็น Revit นะครับ ก็จะเลือกเฉพาะตัว อาร์ วี ที ตัวนี้ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเฉพาะส่วนที่เลือกได้เลยนะครับ รอสักครู่ รอเขาดาวน์โหลด แล้วก็ลองเปิดไฟล์ขึ้นมาดูกันครับ เมื่อเราดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาในตัวซอฟต์แวร์ตัว Revit เราก็จะเจอกับหน้าชีตตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าสำหรับนักออกแบบแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นไอเดียให้กับนักออกแบบได้ดีมากๆเลยนะครับ มีทั้งภาพบรรยากาศที่ว่าตัวการนำท่อเหล็กจาก Pacific Pipe เนี่ยมาออกแบบ แล้วก็จำลองภาพออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียว มีตัวอย่างแบบนี้นะครับ รวมไปจนถึงการสเปคนะครับ ข้อมูลตรงนี้ว่าหากเรานำมาใช้เนี่ยจะต้องใช้ท่อเหล็กขนาดไหนบ้าง มาตรฐานอะไรบ้าง และถ้าหากเราดูในมุม ทรี ดี นะครับ เราจะเจอกับตัวอาคาร แล้วก็ตัว facade ที่เขาออกแบบไว้นะครับ เราสามารถดูเป็นไอเดียแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับงานออกแบบของเราได้เลยครับ เราลองมาดูกันอีกตัวนะครับ ผมชอบตัวนี้มากนะครับ ตัว Sea Wave Facade ผมชอบไอเดียของ Collection นี้มากเลยนะครับ หากเรามองเข้าไปยังตัว facade เนี่ย จะมีลักษณะเหมือนคลื่นทะเลนะครับ เกิดจากการนำท่อเหล็กกลมนะครับ มาตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็จัดเรียงกันในแนวตั้งแบบนี้เกิดเป็นคลื่นทะเลออกมานะครับ แล้วก็จะมีการตัดเฉียงสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะติดตั้ง เมื่อติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความ privacy ให้กับผู้ใช้งานอาคารนะครับ คนภายนอกเนี่ยอาจจะมองเข้าไปไม่เห็นตัวอาคารสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะช่วยทั้งรับแสงธรรมชาติ แล้วก็ช่วยกรองแสงที่จะเข้ามายังตัวอาคารได้ด้วย ตัวนี้เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้ไอเดียนี้ในการเวิร์กช็อปครั้งนี้กัน เริ่มต้นจากการดาวน์โหลดนะครับ ตัว Collection ตัวนี้มาทำการศึกษา แล้วเริ่มทำการเวิร์กช็อปกันได้เลยครับ คลิกที่ตัว Revit ครับ แล้วก็ดาวน์โหลด เมื่อเราเปิดไฟล์ตัว Collection ตัวนี้ขึ้นมาครับ เราก็จะเจอกับหน้าชีตนะครับ จะมี detail ของ facade นะครับ จะมี spec sheet บอกอยู่ว่าตัว Material ต่างๆเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับ ตัวกรอบภายนอกเนี่ยเขาใช้เป็นเหล็กรูปตัว C นะครับ มาตรฐาน ที ไอ เอส หนึ่งสองสองแปด นะครับ ขนาดประมาณนี้ในการสร้างกรอบนะครับ แล้วก็มีการทำคลื่นนะครับ ด้วยท่อเหล็กกลม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิเมตรนะครับ หนา หกจุดสี่ศูนย์ มิลลิเมตร มาตรฐาน ที เอ็ม แซด นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับไฟล์เริ่มต้นของตัว Collection ตัวนี้ครับ หากเราไปดูในมุมมอง ทรี ดี ครับ เราก็จะเจอกับตัวอาคารนะครับ แล้วก็ตัว facade ที่ล้อมรอบตัวอาคารไว้นะครับ ตรงนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกับตัว facade ก่อนนะครับ ว่าสร้างด้วยคำสั่งอะไร เราถึงจะนำตัว facade ตัวนี้ไปทำการออกแบบของเราได้นะครับ ทุกท่านสามารถคลิกที่ตัว facade นะครับ ตรงนี้เนี่ยถูกสร้างด้วยคำสั่ง conceptual mass นะครับ ทุกท่านสามารถคลิกที่ facade แล้วก็กด edit in place ได้นะครับ เมื่อเราเข้าไป Edit in Place เนี่ย ตัวนี้ครับจะเรียกว่าเป็นตัว Certain Panel นะครับในการแบ่งย่อยๆนะครับ แบ่ง Surface ของตัว Massing and Site นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปเป็น Surface ไหนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปเยอะแยะ ตามที่มีให้เลือกตัวนี้นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่เราดาวน์โหลดจาก BIMobject Collection นะครับ ตัว Pacific Pipe มาใช้เนี่ยเขามีการออกแบบตัว Certain Panel พร้อมใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีประโยชน์และก็สะดวกสบายมากๆสำหรับนักออกแบบทุกท่านนะครับ เราเพียงแค่สร้าง Surface Mask ขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นตัว facade ตัวนี้ครับ C-Wave เราก็ได้ facade สวยๆ แบบนี้ขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ ซึ่งตัว Certain Panel ตัวนี้นะครับ หากเรากด Finish ก่อนแบบนี้ครับนำเมาส์ไปชี้ที่ตัว Certain Panel ตัว facade นะครับ กดแท็บหนึ่งครั้งบนคีย์บอร์ดครับ จะมี Pre-selection เฉพาะ หนึ่ง ชิ้น เห็นไหมครับ ให้เราคลิกแล้วเราสามารถ Edit Family เข้าไปดูข้างในได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคอนเซปต์อย่างที่ผมอธิบายไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าผมชอบมาก ก็จะเป็นการนำท่อเหล็กกลมนะครับ มาตัดครึ่ง แล้วก็ตัด ยี่สิบห้า องศา เรียงซ้อนกันประมาณนี้สวยงามนะครับ ก็จะมีการเรียงซ้อนกันเป็นเหมือนตัวอย่างนะครับ example ลงบนแผ่น Certain Panel นะครับ ระยะประมาณนี้ แล้วก็ทำการโหลดไปใช้งานจัดเรียงกันเป็น facade แบบนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ คอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ จากตัวไฟล์ BIM Collection ของ Pacific Pipe ตัว Collection นี้นะครับ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้เสร็จเราก็สามารถทำการออกแบบ facade ของเราได้แล้วครับ โดยการเริ่มต้นเลยเนี่ยผมขออนุญาตนะครับสาธิตนะครับลงบน facade ตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ โดยจะทำการ delete facade เดิมทั้งหมดออก แล้วเรามาเริ่มตั้งแต่ต้นกันนะครับ หรือหากใครมี facade หรือว่าโปรเจกต์งานอื่นๆ สามารถทดลองวิธีเดียวกันได้นะครับ โอเคครับ เราเริ่มจากตัวที่เรามีอาคารเปล่าๆแบบนี้นะครับ แล้วเราต้องการที่อยากจะสร้าง facade ล้อมรอบตัวอาคารของเราไว้นะครับ โดยเราทำการดาวน์โหลด Collection ตัวนี้มาใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องไปที่ Massing and Site ครับ เปิดคำสั่ง Show Mass ขึ้นมานะครับ คลิกตัวนี้ได้เลย ต้องมีสัญลักษณ์หลอดไฟเปิดไว้นะครับ หลังจากนั้นคลิกที่ In Place Mass ครับ ก็จะเป็นการสร้าง Conceptual Mass ในโปรเจกต์นี้นะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยครับ ผมตั้งชื่อเป็น facade ศูนย์หนึ่ง ครับ ง่ายๆเลย กดโอเคครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการดีไซน์ของเราแล้วครับว่าเราอยากจะได้เส้นแนวนะครับ facade ของเราอยู่ตรงไหน มีลักษณะ curve หรือแนวตรง อันนี้อยู่ที่เราดีไซน์แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะสาธิตวิธีการทำง่ายๆก่อนนะครับ โดยการจะวาดในมุมแปลนก็ได้ หรือในมุม ทรี ดี ก็ได้ครับ อย่างตัวนี้ครับ หากเราวาดในมุม ทรี ดี เนี่ย เราจะต้อง set work plane กันก่อนนะครับ คลิกที่ set ตัวนี้ครับ ผมนำไปแปะไว้บนผิวนะครับ ด้านขอบด้านบนของตัวคานตัวนี้ แบบนี้ครับ หลังจากนั้นใช้เส้นตรงตัวนี้ วาดเขาลงไปเลยนะครับ ผมลากนะครับ ตัวนี้เนี่ยยาวมาจนถึงผิวด้านนี้นะครับ แล้วก็กดวางลงไป แบบนี้เลยง่ายๆครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับ เป็นเส้นเดียวแบบนี้ เมื่อเราได้เสร็จเรียบร้อยครับ เราสามารถคลิกที่ create solid form ครับ เกิดขึ้นมาเป็น panel แบบนี้ สูงๆแบบนี้เลยนะครับ ความสูงตัวนี้เราสามารถคลิกที่เส้นด้านบนครับ ปรับความสูงตัวนี้ได้ อย่างเช่น อยากจะได้สูงสักสามเมตรสี่สิบ กด enter ครับ หรือ สอง เมตร ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ หรือทำการหมุนลากตัวแกน x y z ตัวนี้ครับ ขึ้นไป snap ด้านใต้ของโครงสร้างตัวกรอบตรงนี้นะครับ โดยรวมก็ประมาณสามเมตรสี่สิบ ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะได้แผ่น panel โปร่งๆแบบนี้ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คลิกที่ Divide Surface ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการซอยย่อยนะครับ ว่าเราอยากจะได้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราสามารถซอยย่อยแล้วก็ดีไซน์ตัว panel ของเราเองได้ด้วยนะครับ เมื่อทำการ Divide Surface เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถดีไซน์ตามความต้องการของเราได้เลยครับ โดยการเปลี่ยนตัว Type Selection เป็น Pattern ต่างๆ ได้เห็นไหมครับ เราก็จะได้ดีไซน์ที่เป็นลักษณะของการดีไซน์ facade เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ โดย facade แต่ละรูปแบบเนี่ยจะมีการกำหนดระยะ grid นะครับด้วย U grid แล้วก็ V grid นะครับ เราสามารถปรับนะครับค่า fixed distance อาจจะซอยย่อยนะครับอยู่ที่ สามสิบ เซน ตรงนี้อาจจะ fixed distance อยู่ที่ สามสิบ เซนเช่นกัน เห็นไหมครับ เราก็จะซอยย่อยเกิดเป็น facade ลักษณะประมาณนี้ออกมา สวยงามเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ facade คลื่นน้ำของเรานะครับ จากที่เราดาวน์โหลด BIMobject Collection ของ Pacific Pipe มาใช้นะครับ เขาจะมีตัว Certain Panel ที่พร้อมใช้งานอยู่ตรงนี้ ช่วยให้นักออกแบบทุกท่านเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นข้อพึงระวังไว้นะครับ หากเราตั้งนะครับในส่วนของ U Grid แล้วก็ V Grid เป็นแบบการกำหนดระยะเนี่ย ถ้าหากเราเลือกตัว Certain Panel ที่มีความละเอียดสูงนะครับ คอมของเราก็จะทำงานหนัก แล้วก็มีการโหลดการใช้งานที่ค่อนข้างช้าเลยนะครับ ดังนั้นการเริ่มต้นก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนตัวนี้ไปเป็นตัว Fix Number กันก่อนนะครับ เป็น หนึ่ง ชิ้น Fix Number อยู่ที่ หนึ่ง ชิ้นกันก่อน แบบนี้นะครับ เราถึงจะเปลี่ยนไปเป็นตัวที่มีความละเอียดสูงๆนะครับ แบบนี้ครับ เพื่อที่คอมของเราเนี่ยจะได้ไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะครับ เมื่อเราปรับแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาปรับตัวนี้ซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ตัว Fixed Distance ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณสามเมตรสี่สิบ นะครับ และก็ในส่วนของ V Grid ตัวนี้นะครับ ผมจะเพิ่ม number ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ แปด ตัวนะครับ เมื่อเรียงกัน แปด ตัวนะครับ กับระยะประมาณนี้ เขาก็จะจัดเรียงกันประมาณนี้นะครับ ซึ่งหากเราแปลงนะครับไปเป็นค่าของ fixed distance นะครับ จะอยู่ระยะประมาณ สอง เมตรนะครับ นะทุกท่านสามารถตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับ สามจุดสี่ แล้วก็ สอง เมตรนะครับ เราก็จะได้ facade แบบนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อเราได้ facade แบบนี้ หนึ่ง แผ่นเสร็จเรียบร้อยครับ ด้านนี้เราก็ใช้คำสั่งเดิมนะครับ ตัวเส้นตัวนี้วาดนะครับ ต่อเนื่องกันไป ทางด้านขวาอีกนะครับ เกิดเป็น facade โดยรอบอาคารของเรานะครับ เมื่อเราทำตัว facade นะครับ โดยรอบทั้งหมดของตัวกรอบอาคาร เราก็จะได้ลักษณะ facade ประมาณนี้เลยนะครับ กด Finish Mass นะครับ เพื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนของการสร้างตัว facade นะครับ เนื้อหาทั้งหมดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำเวิร์กช็อปการสร้าง facade สวยๆนะครับ ด้วย BIMobject Collection จาก Pacific Pipe นั่นเองนะครับ ทางเราก็ขอฝาก Collection ตัวนี้ไว้นะครับ เผื่อว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นให้กับนักออกแบบทุกท่านนะครับ ได้สร้างสรรค์ผลงานการนำท่อเหล็กจาก Pacific Pipe ไปทำการออกแบบงานนะครับ ในวิดีโอเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับ ผมขอลาไปด้วยภาพ render สวยๆนะครับ จาก Small บิม Studio ครับ สวัสดีครับ